สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปิยบุตร รายงานตัวสน.ดุสิต ตามหมายเรียก 112 ยันไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมต่างๆ ตั้งแต่ปี 2563 แล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากนายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า เปิดเผยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าได้รับหมายเรียกจากสน.ดุสิตในความผิด 112 โดยมีนายเทพมนตรี ลิมปะพยอมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ และให้ไปรายงานตัวตามหมายเรียกในเวลา 10 นาฬิกาวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนนั้น ล่าสุด 20 มิถุนายน 2565 ที่สน.ดุสิต มีประชาชนส่วนหนึ่งรวมทั้งสส.พรรคก้าวไกลมารอให้กำลังใจนายปิยบุตร ซึ่งเจ้าตัวมาพร้อมกับนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความ ทั้งนี้นายปิยบุตรยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนารวมทั้งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการชุมนุมของกลุ่มต่างๆ ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ